รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไอ้หนุ่ยกินถมเหมือนป๊อปอายนะ เออ กูนี่แหละป๊อปอายไทยแลนด์ ป๊อปอายเป็นแฟนโอลีฟเขากินผักขมแล้วดูมาดแมน ป๊อปอายเป็นแฟนโอลีฟเขากินผักขมแล้วดูมาดแมน ป๊อปอายไทยแลนด์เรากินไปทุก
จากพรบพืชกระท่อมฉบับที่แปดนะครับจากการปลดล็อกพืชกระท่อมจากยาเสพติดประเภทห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการปลดล็อกอย่างเป็นทางการสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่การจัดเวทีเสวนาที่วัดมหิสราราม ตำบลคลองน้อย อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ก่อนที่ผมจะมาเป็นผู้แทนราษฎร ก็ได้ยื่นเรื่องให้กับท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสมศักดิ์เทพสุทิน ก็ได้ปลดล็อกพืชกระท่อมจากยาเสพติดประเภทที่ห้าได้อย่างสมบูรณ์ ทำให้พี่น้องประชาชนคนภาคใต้ หรือคนที่ใช้พืชกระท่อมนะครับ ได้เฮกันทั้งประเทศนะครับ เป็นที่มาของพระราชบัญญัติพืชกระท่อมยาเสพติดถูกปลดล็อกนะครับ แล้วก็มาตรการการกำกับดูแลพืชกระท่อมบุคคลธรรมดาเนี่ยสามารถปลูกได้ไหม ตรงนี้ตอบได้เลยครับ ประชาชนคนธรรมดาสามารถปลูกได้ไม่ต้องขออนุญาต ปลูกจำนวนกี่ต้นก็ได้นะครับ ไม่จำกัด กินได้เคี้ยวได้นะครับ ก็พกพาได้นะครับ ปลอดภัยนะครับ ไม่ผิดกฎหมาย ในส่วนของที่ยังผิดกฎหมายมีอะไรบ้าง จะถูกดำเนินคดีอย่างไร ตรงนี้สี่คูณร้อยก็ยังผิดกฎหมาย เพราะไปผสมกับยาเสพติดนะครับ แล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีตามคดีของยาเสพติด ตามพรบยาเสพติดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ที่ยังผิดกฎหมายคือการที่ไปขายในสถานศึกษานะครับ ก็ขายผ่านตู้ขายเครื่องขายอย่างเงี้ยครับ อย่างนี้ยังผิดกฎหมาย แล้วก็สตรีมีครรภ์ สตรีให้นมบุตร และเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี อันนี้ยังผิดกฎหมายนะครับ ธุรกิจใบกระท่อมเป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าจับตามองหรือไม่อย่างไร ตัวนี้แน่นอนครับ เป็นที่น่าจับตามองในช่วงเริ่มต้นนะครับ ตอนนี้ก็ราคาต่างๆในส่วนของเม็ดพันธุ์ ในส่วนของต้นพันธุ์ ตัวนี้ราคาก็ขึ้นนะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าจับตามอง ก็ในส่วนของประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซียก็ได้ส่งออกไปยังอเมริกาแล้วนะครับ ในส่วนต่างประเทศที่ให้ความสนใจก็เป็นประเทศอเมริกาที่ใช้ในการที่บรรเทาอาการของผู้ที่ติดยาเสพติดอย่างเช่นเฮโรอีน พวกนี้ครับก็สามารถใช้พืชกระท่อมในการบำบัดรักษาโรคตรงนี้ได้ แล้วก็ให้หาย จะใช้ในการบำบัดรักษาโรคไม่ว่าจะเป็นไอ นะครับความดันเบาหวานพวกนี้กระท่อมเนี่ยครับรักษาได้นะครับใช้ได้ดีนะครับในส่วนของการที่จะนำเข้าส่งออกตรงนี้ผู้ประกอบการบริษัทก็ต้องไปขออนุญาตจากปปสนะครับของกระทรวงยุติธรรมตรงนี้ก็ใบอนุญาตค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ห้าพัน บาทอายุ ของการขออนุญาตก็อยู่ที่ห้าปี นะครับในส่วนของราคาต้นกระท่อมตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างก็ราคาต้นกระท่อมตอนนี้ก็อยู่ที่ ถ้าเป็นต้นกล้า สิบถึงสิบห้า เซนก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแต่ถ้าเป็นต้นเสียบยอดนะครับก็อยู่ที่ความสูงประมาณสามสิบเซนตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย บาทนะครับก่อนหน้านี้ก็เริ่มต้นจากแปดสิบ บาทแต่ตอนนี้ครับเนื่องจากมีความต้องการของตลาดสูงนะครับราคาก็เลยขึ้นไปตาม demand supply นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วทราบว่าตอนนี้มีข่าวว่าต้นกล้าขาดตลาดหรือไม่ต้นกระท่อมนะครับส่วนหนึ่งก็มีการกว้านซื้อจากแปดสิบ บาทก็เริ่มเริ่มขาดตลาดแต่ยังหาซื้อได้ในราคาที่อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยบาทตรงนี้ยังหาซื้อได้ครับก็หวังว่า พี่น้องประชาชนคงจะได้รับประโยชน์จากการปลดล็อกพืชกระท่อมจากยาเสพติดประเภทห้าที่ผมนำเสนอให้แก้กฎหมายตรงนี้ตั้งแต่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดจนสำเร็จณวันนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ